ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผม 9Reviews ครับผมหนูทดลองสินค้าออนไลน์ครับผมก็เหมือนทุกครั้งครับสั่งสินค้าออนไลน์มานะครับผมก็สั่งมาเรื่อยเปื่อยนะครับผมก็ใครดูแล้วอาจจะสนใจอยากได้นะครับผมหรือที่เคยสนใจอยู่แล้วถ้าเห็นแล้วอาจไม่ตรงใจก็จะไม่อยากได้อย่างเงี้ยครับก็ถือว่ามีคนทดลองให้แล้วนะครับผมก็ดูกันไปครับว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าก็ คราวนี้ก็เหมือนทุกครั้งครับผมสั่งมาเป็นอะไรเนี่ยนะครับผม เครื่องทำโซดาครับ เครื่องทำโซดาคือช่วงนี้ก็บ้าน้ำอัดลมนะครับ ก็เลยสั่งมาลองดูก็ไม่รู้ว่าใช้ได้อ้าวหลุด ไม่ใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ปึ๊บ มันก็จะเป็นกระบอกอย่างนี้นะครับ มีอะไรไหม ไม่มี ใช้ยังไม่เป็นเลยลองถูกลองผิดเอา
อันนี้มันจุน้ำได้1 ลิตรนะครับผมก็ใส่น้ำลงไป อย่าเกิน1 ลิตรนะครับ
ไอ้ยา มันจะมี ขีดบอกนะครับว่าถึงขีดแล้วคือไม่ให้เกินนั้นนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับก็มันเป็นก๊าซมันก็อาจจะอัดขวดแตกระเบิดออกมาได้เนี่ย มีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีทำโซดานะครับอันนี้ก็ไม่เคยลองนะครับ ก็จะมีหลอดก๊าซมาให้นะครับ ซื้อมามันจะแถมมากับไอ้นี่นะครับ10หลอดเห็นว่านะครับ10หลอดใช้ยังไงล่ะคุณเอ้ยใช้ยังไงล่ะคุณเอ้ย ขออภัยขอประทานโทษขอดูแมนนวลคู่มือนิดนึงนะครับไม่อยากมั่ว ไม่อยากก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง中文都是中文的，可是还可以我看得懂，我会读中文。这个放在哪里啊？这个这样的，放在这里这样的。这样都可以的。我也不太清楚，是这样。哎呀，
ผิดแล้วครับผมทำอะไรผิดพลาดเลยครับ
อ๋อ不对不对啊，我应该这样做的，这样的，是คือนะครับผมเดี๋ยวจะไม่รู้วิธีใช้จะมีไอ้นี่อยู่ในนะครับเอา หลอดก๊าซใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนท่านว่าให้หมุน ให้เข้ากันนะครับหมุน เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เราจะได้โซดาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับจะระเบิดใส่หน้าก็ไม่รู้หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องไกลๆนะครับเครื่องบันทึกเสียงก็ชุดหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆ ทำยังไงครับ
ขออนุญาตไปดู วิธีการใช้งานจากหน้า เว็บมันอีกนิดนึง นะครับหมุนหมุนหมุน เอาฝามาใส่ แล้วก็หมุนหมุนหมุน อ๋อหมุนแล้วบิดเลยเหรอ
บิด โอ้ โอ้โห ไปแล้วครับเครื่องบันทึกเสียงผม นี่แหละครับ <laughs> น้ำโซดาทำเอง โอ้โห สุดยอด ก๊าซเหลือเฟือมากครับท่าน ผมต้องรีบปิดเครื่องบันทึกเสียงแล้วก็ไมค์พวกนี้ก่อนที่มันจะช็อต เอาเป็นว่า ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวขอรีวิวให้จบแล้วกันนะครับผม เป็นโซดาจริงไหม นะครับลองของ หมุนออกมาละ โอ้โห ผมหมุนไม่แน่นผมต้องหมุนให้แน่นกว่านี้หรือเปล่า ระเบิดได้ไหม น่ากลัวจริงน่ากลัวครับ เป็นไงโซดาไหม ครับฟองฟู่เลยเป็นน้ำโซดาจากน้ำเปล่าครับกลายเป็นโซดา เป็นโซดาจริงด้วย รสชาติแบบโซดาเลย เยี่ยมครับในเรื่องความคิดผมต้องไปฝึกใช้มันเชี่ยวชาญกว่านี้ไม่ให้มัน คือหนึ่งต้องล็อกให้แน่นต้องหมุนให้แน่นผมหมุนไม่แน่นนะครับแล้วมันก็ทะลักออกมา เดี๋ยวลองอีกไม่เหลือน้ำให้ลองแล้วมั้งโอ้โหแล้วเปียกไปหมดโอ้โหพระเจ้า แต่เป็นโซดาจริงครับ รสชาติดีด้วย เยี่ยมเยี่ยม แต่ว่าผมต้องเรียนรู้นี่ผมรีวิวให้จบแล้วผมต้องเช็ดพวกนี้หมดแล้วเครื่องบันทึกเสียงเครื่อง กล้องไมค์อะไรพวกนี้โอ้โหแบบตอนนี้เปียกเละเทะไปหมดแล้วครับ ใครเคยเจออะไรกันอย่างนี้ครับเอางี้ ดีไซน์วัสดุ ดีไซน์โอเคครับวัสดุก็ ดูเปราะบางนิดนึงนะครับน่ากลัวกลัวมัน ระเบิดแตกใส่หน้าก็เก็บดีๆหน่อยนึงนะครับเพราะตกแตกก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ น่ากลัวจริงน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงโอเค แต่ดีครับคือเป็นโซดาจริงๆอะโซดาแล้วแบบรสชาติโซดาเลยแล้วก็ แก๊สก็โอเคเวลารินเทลงไปนี่ก็ฟองฟองฟองกับฟอดฟอดฟอดเลยอันนี้น่าจะใช้ทำน้ำอัดลมได้ผสมเฮลบูบอยผสมอะไรหรือว่าผสม เก๊กฮวยหรืออะไรที่เราอยากทำเองให้มันกลายเป็นน้ำอัดลมก็โอเคนะ ผมถือว่าโอเคเลยแหละก็ เปียกไปทั้งตัว เปียกไปหมดเลยเนี่ย ครับผม ก็คือการใช้งานก็คือใช้งานได้อย่างที่เห็นนะครับแต่ต้องระมัดระวังใช้งานให้เป็นหน่อยนะครับผมแล้วก็ ราคาเหรอ ราคา410 บาทผมถือว่าโอเคนะ แต่ว่ากลัวไอ้ตรงนี้ถ้าแตกแล้วก็เราต้องซื้อใหม่ทั้งชุดหรือเปล่าก็นี่ความคุ้มค่ามันอาจจะอยู่ตรงนี้ คือถ้ารักษาไม่ดีเราคงต้องซื้อใหม่ทั้งชุดเพราะเขาคงไม่มีเฉพาะตรงนี้ขาย ไอ้ตรงนี้ไอ้หลอดนี้มีขายนะครับผมกล่องหนึ่งมี10กล่องหนึ่งมี10หลอด10หลอด ผมเจอร้านถูกที่สุดอาจจะมีถูกกว่านี้แต่ ผมซื้อร้านเดียวกัน119 บาทอาจจะมีถูกกว่านี้119 บาทก็ตก11 บาท 11 บาท 90 สตางค์ใช่ไหมต่อหลอดนะครับผม จริงๆถามว่าโซดาขวดหนึ่งแพงไหมโซดาขวดหนึ่งก็10 บาทได้หน่อยเดียวอันนี้เราเอาน้ำมาทำโซดาได้ผมว่าคุ้มกว่านะคุ้มกว่าจริง ก็ โหน่ากลัวน่ากลัวมาก ตอนนี้เปียกไปหมดแล้วคือผมต้องทำความสะอาดแล้วต้องเช็ดแถวนี้ให้หมดเอาเป็นว่า มันมากี่นาทีมันมาเยอะแล้วนะเนี่ย เอาเป็นว่าคือของมันน่าใช้พอใช้พอดีครับถ้าใครสนใจก็ ลองหาเอาเองนะครับใน Lazada มีขายหลายร้านเหลือเกินหลายราคาด้วยหาร้านที่ถูกที่สุดแล้วกันผมเจอที่410 บาทบางคนอาจจะเจอถูกกว่านี้เจอถูกก็คอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ หลอดก็เซ็ต119ผมเจอคนอื่นอาจจะเจอถูกกว่านี้ก็ยังไงเดี๋ยวใครเจอใครสนใจก็หากันเอาเองนะครับผม Lazada มีขายร้านไหนไม่บอกครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ ติดตามดูรีวิวบ้าๆบอๆอะไรทำนองนี้ครับผม ก็เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรถ้าน่าสนใจเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่แล้วกันครับผมโอกาสนี้เดี๋ยวครั้งนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ